ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขประจำปีการศึกษา พุทธศักราช 2567 ระดับทอง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเก้าเลี้ยว เป็นสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดนครสวรรค์ กรมส่งเสริมการเรียนรู้ กระทรวงศึกษาธิการ มีหน้าที่จัดและส่งเสริมการศึกษาให้กับประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมาย รวมทั้งผู้ด้อยผู้พลาดโอกาสทางการศึกษา ให้ได้รับการศึกษาทุกรูปแบบ ทั้งการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ให้ได้รับการศึกษาตามความต้องการในระดับต่างๆ เพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเก้าเลี้ยว บริหารงานโดย นายชุษณะ พูลสมบัติ ครูรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ สกล ระดับอำเภอเก้าเลี้ยว ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเก้าเลี้ยว ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ภายใต้โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขประจำปีการศึกษา 2567 ซึ่งได้ดำเนินการทุกระดับชั้น ทุกห้องเรียน โดยมีสกลระดับตำบลทั้ง 5 แห่ง เป็นสถานที่จัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาวดังนี้ 1. สกลระดับตำบลเก้าเลี้ยว 2. สกลระดับตำบลมหาโพธิ์ 3. สกลระดับตำบลหัวดง 4. สกลระดับตำบลเขาดิน และ 5. สกลระดับตำบลหนองเต่า มีการดำเนินการอย่างเป็นระบบตามองค์ประกอบของห้องเรียนสีขาว มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานสถานศึกษาสีขาว ทั้งในระดับสถานศึกษา และในระดับห้องเรียน มีการให้ความรู้กับนักศึกษา เพื่อให้การดำเนินงานห้องเรียนสีขาวเป็นไปตามแนวทางเดียวกัน มีเอกสารแต่ละห้องเรียนแบ่งเป็นมาตรฐาน 4 ฝ่ายได้แก่ ฝ่ายการเรียนมีหน้าที่ในการช่วยเหลือในด้านวิชาการเกี่ยวกับการเรียน การบ้านโครงงาน หรือปัญหาการเรียนในห้องเรียน ฝ่ายการงานมีหน้าที่ในการดูแลความสะอาดเรียบร้อยภายในห้องเรียน จัดสภาพแวดล้อมในห้องเรียนให้น่าเรียน และป้องกันไม่ให้มีพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นในห้องเรียน ฝ่ายสารวัตรนักเรียน มีหน้าที่ในการสอดส่องดูแลความเรียบร้อยทั้งในห้องเรียน และรอบๆบริเวณสถานศึกษาที่มีการจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อไม่ให้มีการมั่วสุม และมีพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ฝ่ายกิจกรรม มีหน้าที่ในการจัดกิจกรรมสร้างสรรค์ทั้งในห้องเรียน และกิจกรรมในสถานศึกษา เช่น กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนต่างๆ การเล่นดนตรี กีฬา ศิลปะ วัฒนธรรม เพื่อใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ 5 ด้าน ด้านที่ 1 มาตรการด้านป้องกัน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเก้าเลี้ยว ได้ดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาวจำนวน 5 ห้องเรียน นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมการประกวดห้องเรียนสีขาวดีเด่นในระดับสถานศึกษา เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับผู้เรียน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเก้าเลี้ยว ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมที่สร้างสรรค์เพื่อป้องกันการติดยาเสพติด โดยบูรณาการกับการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เช่น โครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และกิจกรรมสร้างสรรค์ต่างๆ เช่น การนันทนาการ กีฬา ดนตรี การฝึกอาชีพ เป็นต้น ด้านที่ 2 มาตรการด้านการค้นหา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเก้าเลี้ยว ได้ดำเนินการตามมาตรการด้านการค้นหา เพื่อทำการคัดกรองนักศึกษาเป็นรายบุคคล ตามระบบการดำเนินงานดูแลช่วยเหลือ เพื่อคัดกรองนักศึกษา และแยกกลุ่มนักศึกษาเพื่อให้สะดวกในการดูแล ป้องกัน ช่วยเหลือ แก้ไข เข้าถึงนักศึกษาทุกคน และดำเนินผ่านกิจกรรมโครงการต่างๆ ในสถานศึกษา ด้านที่ 3 มาตรการด้านการรักษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเก้าเลี้ยว ได้ดำเนินงานตามมาตรการด้านการรักษา โดยมีการกำหนดนโยบาย แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน สร้างเครือข่ายในการบำบัดและรักษา และจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ ซึ่งทางสถานศึกษาได้ดำเนินการคัดกรองนักศึกษารายบุคคล พบว่ามีการรายงานข้อมูลนักศึกษาที่มีความเสี่ยงและเกี่ยวข้องกับยาเสพติดร้อยละ 2.05 และได้เตรียมการรองรับเพื่อให้เกิดความพร้อมในการให้คำแนะนำและการช่วยเหลือของนักศึกษากลุ่มเสี่ยง เป็นต้น ด้านที่ 4 มาตรการด้านการเฝ้าระวัง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเก้าเลี้ยว ดำเนินการตามมาตรการด้านการเฝ้าระวัง โดยมีการรับเรื่องราวร้องทุกข์เกี่ยวกับปัญหายาเสพติด แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน มีเครือข่ายในการเฝ้าระวังทั้งจากหน่วยงานภายในและภายนอก เพื่อดำเนินการรับเรื่องราวปัญหายาเสพติดและอบายมุข และรับให้คำปรึกษา ตลอดจนรายงานผลการดำเนินงาน ด้านที่ 5 มาตรการด้านการบริหารจัดการ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเก้าเลี้ยว ได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน กำหนดนโยบายและยุทธศาสตร์การดำเนินงาน โดยมีแผนปฏิบัติการและอำนวยการกำกับ ติดตาม ประเมิน โดยได้กำหนดกลยุทธ์ 4 ต้อง 2 ไม่ ดังนี้ กลยุทธ์ 4 ต้อง 1. สถานศึกษาต้องมียุทธศาสตร์การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดที่สอดคล้องกับสภาพของปัญหาและสถานการณ์ในพื้นที่ 2. สถานศึกษาต้องมีแผนงานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาตลอดปีการศึกษา 3. สถานศึกษาต้องมีระบบข้อมูลการดำเนินงาน 5 ด้าน ได้แก่ ระบบด้านการป้องกัน ระบบด้านการค้นหา ระบบด้านการรักษา ระบบด้านการเฝ้าระวัง และระบบด้านการบริหารการจัดการ 4. สถานศึกษาต้องมีเครือข่ายการทำงานระหว่างครู ผู้ปกครอง ผู้นำท้องถิ่น และผู้นำชุมชน กลยุทธ์ 2 ไม่ 1. สถานศึกษาไม่ปกปิดข้อมูล กลุ่มเสพ กลุ่มติด และกลุ่มค้ายาเสพติด 2. สถานศึกษาไม่ผลักดันปัญหา ไม่ไล่นักศึกษาออกจากสถานศึกษา ให้นำไปรักษา เมื่อหายแล้วให้กลับมาเรียนได้ตามปกติ ซึ่งการป้องกันปัญหายาเสพติดนี้จะทำให้คนสามารถหลุดพ้นปัญหายาเสพติดได้ เพราะทรัพยากรบุคคลเป็นทรัพยากรที่สำคัญมาก ถ้าคนในชาติอ่อนแอ มีพฤติกรรมที่เป็นปัญหาต่อสังคม สมองเสื่อม สุขภาพจิตย่ำแย่ การที่จะทำความดีก็ทำได้ยาก เพราะใจหมกมุ่นในยาเสพติด ฉะนั้นในฐานะหน่วยงานที่ขับเคลื่อนโครงการสถานศึกษาสีขาว ผู้บริหารพร้อมด้วยคณะครู สกร.ระดับอำเภอเก้าเลี้ยว จะเข้ามามีส่วนในการช่วยกันรณรงค์ป้องกันปัญหายาเสพติด ปลูกฝังคุณลักษณะนิสัยที่ดีงามให้กับนักศึกษา เพราะเด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันข้างหน้า ถ้านักศึกษา สกร.ระดับอำเภอเก้าเลี้ยว มีพฤติกรรมที่ดีงาม ไม่ติดยาเสพติด ก็จะทำให้เป็นคนที่มีคุณภาพ เป็นกำลังที่สำคัญในการพัฒนาประเทศชาติ สังคม และบ้านเมืองต่อไป การให้นักศึกษาเข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินการจัดกิจกรรมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด จะเป็นแนวทางให้เกิดการยอมรับและยึดถือปฏิบัติตาม อีกทั้งเป็นแนวร่วมในการดำเนินงาน นักศึกษาทุกคนสามารถเข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินงาน เช่น การจัดกิจกรรมรณรงค์ป้องกันยาเสพติดต่างๆ กิจกรรมเพื่อนที่ปรึกษา กิจกรรมสภานักศึกษา การจัดกิจกรรมชมรมต่อต้านยาเสพติดในสถานศึกษา และกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ต่างๆ โดยมีครูอาจารย์เป็นที่ปรึกษาคอยให้คำแนะนำต่อนักศึกษาอีกด้วย การที่เปิดโอกาสให้นักศึกษาได้เข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมอันเป็นประโยชน์เช่นนี้ จะเป็นการพัฒนาบุคลิกภาพ ความเป็นผู้นำ และทักษะทางสังคมให้แก่นักศึกษาที่มีส่วนร่วมอีกด้วย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเก้าเลี้ยว สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดนครสวรรค์ ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมตามยุทธศาสตร์พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติด การสร้างภูมิคุ้มกันและป้องกันยาเสพติด ซึ่งได้ร่วมกันดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในกลุ่มเยาวชน ที่เป็นกำลังสำคัญและเป็นอนาคตของชาติ ด้วยการบูรณาการการทำงานของทุกภาคส่วน เข้ามามีบทบาทในการเฝ้าระวัง ป้องกัน และดูแลช่วยเหลือนักศึกษา ในรูปแบบที่เหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษา เพื่อสร้างนักศึกษาให้เป็นคนที่มีคุณภาพ เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติ สังคม และบ้านเมืองต่อไป